สวัสดีจ้ายายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ยายอั่นมาจะซื้อกับข้าวพี่น้องพอดียายอั่นย่างเข้ามาหน้าหมู่บ้านนี่ล่ะหมู่บ้านที่ทำงานเลยค่ะยายมาเห็นดอกดอกจิกค่ะพี่น้องอาจสิแม่นดอก ดอกกระโดนบ้านเฮาเนาะแต่ว่าเป็นกระโดนน้ำหรือว่าเป็นหยังล่ะนี่แหละค่ะเบิ่งดอกมัน ดอกมันงามงามมันสิเป็นนั่น เป็นอิหยังก็เป็นสายห้อยแบบ เป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็น พ่วงลงมาเป็นอีหยังล่ะค่ะเป็น หอยลงมางามงามมันก็สิมีหลวงหลวงลงมานี่มันมันเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์มาเนาะค่ะพี่น้องงามคักนี่ยายเห็นแล้วยายก็เลยอดถ่ายบ่ได้ค่ะถ่ายมาเบิ่ง กันว่ามาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะจ้ะนี่มันมันสิโลนลงแล้วจ้ะนี่งามงามเดี๋ยวยาย มันอาจสิ สั่นเลยนะคะเพราะว่ายายบ่ได้เอาอัน อันนี้มาขากล่องมา ยายอัน ใส่จับถ่ายค่ะ นี่ค่ะมัน มันห้อยลงมา นี่มันห้อยห้อยลงมางามเลยค่ะ งามเดี๋ยวเดี๋ยวยายสีทายให้เบิ่งว่ามันหล่นลงมา นี่ธรรมชาติค่ะพี่น้องงามค่ะ ธรรมชาติที่สร้างมาสวยงามมีฮอตอัน ไอ้ยังก็ตอมผึ้งตอมเนาะเขาเรียกว่าผึ้งตอม นี่ค่ะงามค่ะ นี่จ้ะสวยสวย สวยงาม มันจะมีต้นต้นหนึ่งค่ะนี่ ทางเขาหมู่บ้านนี่ งามงาม ของมันนั่นเห็นบ่พี่น้องพี่น้องตาดีพี่น้องเห็นบ่ว่ามัน เอ่อหล่นลงมาหล่นลงมาเรื่อยๆหล่นหล่นลงมานะจ๊ะนี่นี่มันมีตัวอันแมลงผึ้งตอมด้วยนะ นี่ค่ะ มันตอมเกสรดอกไม้นี่ธรรมชาติสร้างสรรค์มากค่ะงามค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะมันตอมอยู่นี่ค่ะอืม มาเบิ่งดอกไม้นำกันจ้ะ ดอกจิก มันหล่นลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิทายอันข้างล่างให้เด้อค่ะค่อยๆค่อยๆลงมาเบิ่งนำกันจ้ะ นี่ค่ะมัน มันหล่นลงมาแล้วมันสิมากองอยู่พื้นดอกมันค่ะ นี่นี่ดอกมันดอกมันงามค่ะพี่น้องนี่ สิเป็นสีชมพู มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมนิดนึง นี่แหละค่ะคือความงามเดี๋ยวยายขอลุกขึ้นกันเด้อค่ะ ธรรมชาติที่สวยงามสร้างสรรค์มา นี่ต้นนี้มันกำลังสีบานอีกค่ะนี่ ต้นนี้มันกำลังสีบานเรื่อยๆเรื่อยๆลงมาทุกอย่าง แต่ว่าต้นนี้งามค่ะพี่น้อง มองเห็นไกลๆทางเขาหมู่บ้านยายหมู่บ้านที่ยายทำงานนี่แหละจ้ะ หอยเป็นพวงลงมางามค่ะ สวยงามตามธรรมชาติ นี่เป็น งามนะพี่น้องเนาะพี่น้องว่างามบ่ค่ะนี่ยาย โอ้ยผึ่งต่อยยายซะนะนี่นี่มันมีผึ่งพร้อมค่ะผึ่งอยู่มุมนี่เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ ผึ่งกระต่อยยายเนาะ จะเป่ามาต่อยยายได้ยายเห็นนั่น ความงามนี่มันโลนลงพี่น้องโลนโลนโลนลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันมีแมลงตอมมันมีแมลงผึ้งตอมนี่นี่ตรงนี้งามค่ะพี่น้องตรงนี้งาม ช่วงนี้ใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆงามค่ะงามงาม นี่เห็นบ่พี่น้องตาดีเบิ่งเลยนะคะ ตาดีเบิ่ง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  นี่มันตอมอยู่นี่ นี่ นี่ตอมไปแล้วตอมไปแล้วบินไปแล้วบินไปบินไป ตอนเช้าๆค่ะเช้าๆยายมาซื้อกับข้าวยายเห็นความงาม มื้อนี้หลังจากที่บรรยากาศฝนตกอีกแล้วค่ะตกตอน ตอนใกล้สิสว่างยายก็เลยย่างออกมาหาซื้อกับข้าว มาเบิ่งต้นไม้กันพี่น้อง ดอกไม้ไหมคะเว้าผิดเว้าถูกนี่ค่ะยอดอ่อนๆมัน ยอดอ่อนๆมันก็สีเขียวขจี ชมความงามของต้นไม้ดอกไม้ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องชมความงามทั้งต้นไม้ดอกไม้นะคะ อันนี้ก็ข้างล่างเพิ่นค่ะโอ้ยมีผีเสื้อพร้อมมีผีเสื้อ ตอมตอมผีเสื้อมันตอมค่ะพี่น้อง เอาท่านมอเอายายเอายาย มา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 ตอมมาตอมนี่นี่เห็นบ่คะ นำบ่ทัน ยายตาไล่ก่อน นี่แหละจ้ะคือความงามของธรรมชาติสร้างสรรค์มาต้นไม้ดอกไม้งาม โลนลงหลายคัก เดี๋ยวยายขออนุญาตย่างย่างลงไปตรงบันไดแล้วค่ะ ย่างลงไปเบิ่งข้างล่าง สั่นสะเทือนนิดนึงไม่ได้เอา ที่จับกล้องมา นี่จ้ะนี่จ้ะงามงามจ้ะงาม สวยสวยจ้ามาเบิ่งน้ำกันกับยายจ้าสวยสวยอีหลี งามโพดงามโพดพี่น้องเอ้ย ที่จะไปเบิ่งกองนี่อีกแต่กองที่มันหล่นลงมาอีกค่ะนี่นี่มันมันมันหล่นลงมา นี่นะคะจากปลายมันมันสิหล่นลงมานี่ เป็นเป็นแบบ ล่วงล่วงลงมาเรื่อยๆค่ะเต็มเต็มพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ความงามของเขา ความงามความงาม งามเนาะพี่น้องว่าบ่สีชมพู นี่อันตัวผึ้งเพิ่นมากินเกสรดอกไม้แล้วเพิ่นก็บินไป สวยดีๆนี่ค่ะเบิ่งนะคะมันมันร่วงลงมาค่ะ มันร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ มองเห็น มองเห็นมันร่วงลงมาค่ะ มันร่วงลงมา มันร่วงลงมาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ไปก่อนได้อจ้า เดี๋ยวจังสิพามาชมใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ